สักห้านาทีพอเครื่องมันออกฤทธิ์ เครื่องมันออกรสชาติ อันนี้สูตรโบราณเด้อสูตรลดไขมัน ยายเต็มต้มกินบ่อยๆยายไม่เป็นไขมันเลย ต้มเห็ดฟาง คนโบราณเขาต้มแบบนี้แหละถ้าต้มเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นเราจะไม่อร่อยหรอก จะต้องต้มแบบนี้ถึงจะอร่อย อ้าวน้ำกำลังเดือดเดี๋ยวลองให้ยึกสามนาทีให้เดือดอีกสามนาที ถึงค่อยใส่เห็ด ผู้ชมท่านไหนอยากทำตามยายก็ ดูยายเดินชัวจำไม่ได้ก็จดสูตรไปเลย ช่องยายยายโคราชนะ ยายจะทำแบบอาหารพื้นบ้าน อาหารโคราช ที่คนโบราณเขา เคยทำแจกกินมา ตอนตอนนี้น้ำเดือดได้ที่ละ อ่า เดี๋ยวยายจะใส่เห็ดเลยเด้อ เห็ดนี่เห็ดฟาง ตุ๋มด้วยบานด้วยป่นกัน ยายล้างสะอาดแล้วใส่ลงเลย อ่าสีสันน่ากินจน สูตรนี้มะเขือเทศห้ามใส่เด้ออันนี้สูตรโบราณนี่ถ้าใส่มะเขือเทศแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนแปลงเลยต้องต้องทำแบบตามยายนี่ยังถึงจะอร่อย ของโบราณแท้เลยอันนี้ เดี๋ยวยายลองชิมน้ำดูก่อน เดี๋ยวยายเติมน้ำปลานิดนึง เมื่อกี้น้ำปลาช้อนหนึ่งยายเพิ่ม เพิ่มไปอีกคอดคอนช้อนเด้อประมาณนี้ เดี๋ยวรอเดือด สามนาที ต้มเห็ดฟางเป็นของที่ทำง่ายเวลา เวลาเราไม่มี มีเวลาหน่อยเราก็ มีเครื่องอยู่เราก็ทำได้เลย ไม่ต้องทำยาก ทำกินง่ายเด็กเล็กเด็กน้อยก็กินได้ อ่า เดี๋ยวยายตักฟองออก นี่เด้อ กำลังเดือดแรงเลย ต้องให้เดือดแรงๆเครื่องมันจะได้ออกรสออกชาติ อ้าว เดี๋ยวกันเด้อ ทีนี้ยายจะใส่ ใบพักหรือใบแมงลักเด้อ ใบแมงลักหรือใบนางลักเลยอันเดียวกันจ้ะ ถ้าใส่ใบโหระพาก็ก็ใช้ไม่ได้ต้องใส่ใบ แมงลักอย่างเดียว อ้าวใส่ลงเลย อ้าวใส่ระยะปิดแก๊ส เดี๋ยวกันยายคนดูกันนิดนึง เดี๋ยวยายจะตักใส่ถ้วยแจกดูเด้อว่าหน้าตาเป็นยังไง น่ากินจน สูตรลดไขมัน หอมใบแมงลัก นาวสดๆอร่อยดี อ่าแจกดูแหละ ยายฝาก ยายโคราชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายโคราชเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยายจะมาทำคลิปให้ดูใหม่อีกวันนี้ยายขอจบแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า